ข้ามฟากไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ หลายคนรู้จักแบรนด์ Ralph Lauren อย่างดีนะคะ หรือว่าเสื้อโปโลที่มีรูปตราม้านะคะ อยู่หน้าอกด้านซ้ายนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์หรูสัญชาติสหรัฐนะคะ ที่ล่าสุดนั้นต้องปรับตัวท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองค่ะ นั่นก็คือการลดพนักงานลงประมาณ หนึ่งพัน คน และปิดสาขาถึง ห้าสิบ แห่งด้วยกัน
Ralph Lauren แบรนด์เสื้อผ้าหรูของสหรัฐที่ทรงพลังและประสบความสำเร็จมาเป็นเวลานาน ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ปรับลดค่าใช้จ่ายและทบทวนเรื่องความสามารถในการทำรายได้เพื่อความอยู่รอด Ralph Lauren ก็เหมือนกับแบรนด์เสื้อผ้าหรูอีกหลายรายที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ลดจำนวนพนักงานประจำลงราว แปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพัน อัตรา และปิดร้านไปอีกราว ห้าสิบ สาขา ที่ผ่านมา Ralph Lauren ทำกำไรได้น้อยลง ในขณะที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ พากันกระหน่ำลดราคาสินค้าเพื่อระบายสต็อกที่ค้างอยู่เป็นจำนวนมาก และแม้แต่ Polo and Lauren แบรนด์สินค้าในเครือก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันอย่างดุเดือด กับคู่แข่งในตลาดล่างอย่าง เอช แอนด์ เอ็ม และ Zara Ralph Lauren พยายามที่จะปรับลดกระบวนการผลิตให้สั้นลงเหลือเพียง เก้า เดือนจากเดิมที่ต้องใช้เวลานานถึง สิบห้า เดือน กว่าที่สินค้าจะผลิตเสร็จและนำมาวางขายบนชั้นวางสินค้า ซึ่งนั่นหมายถึงการเปลี่ยนทั้งแนวทางการสรรหาวัตถุดิบ ระยะเวลาการออกแบบตัดเย็บและจัดส่งสินค้า Ralph Lauren เพิ่งจะได้สเตฟาน ลาสันมาเป็นผู้บริหารคนใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว และคาดหวังว่าประสบการณ์ทำงานของเขาที่ Gap และ เอช แอนด์ เอ็ม รวมทั้ง connection ที่มีกับแบรนด์หรูหราอย่าง Versace และ Karl Lagerfeld จะช่วยกอบกู้กิจการของ Ralph Lauren ได้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน